ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mac Mod Go นะครับ วันนี้นะครับผมจะมา เล่นเกม Mini World Block Art นะครับ ซึ่งเป็นเกมที่มัน คล้ายๆกับ Minecraft เลยนะครับ ผมก็จะมาลองเล่นดูนะ ไม่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เล่นธรรมดาก็ได้นะครับ นี่ครับผมก็จะมีโหมดอื่นให้เล่นนะครับผม ซึ่งเมื่อคืนนี้ผมก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วนะครับ ก็ อย่าลืมไปดูด้วยนะครับผมทาง Twitch นะครับอ่าครับผมเดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดีกว่า การเล่นออนไลน์ก็จะมีโหมดให้เล่นประมาณนี้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นโหมดทั่วๆไปนะครับ นี่ ผมกดไปมีสร้างสรรค์มีต่อสู้ครับผมปลากัวครับผม วงจรไฟฟ้าก็มีนะนี่ ไขปริศนาก็มีนะครับ ถ้าใครอยากเล่นแบบไหนก็มาเลือกกันได้เลยนะครับ ส่วนโหมดเล่นคนเดียวนี่ผมก็เล่นไปนิดหน่อยนะครับ ผมก็ไม่ได้อะไรมากนะครับ ผมก็มีประมาณนี้เลยนะครับ นี่ครับผม เดี๋ยวเราจะไปลองเล่นกันดีกว่าครับผม สักครู่ครับผม นี่ครับผมโหมดที่ผมเล่นผมก็ไม่สร้างอะไรไว้นะครับ ผมก็ เพิ่งเล่นเมื่อวานนี้แล้วผมก็ไปไลฟ์สดเลยนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมก็จะ เล่นอีกนะครับ ประมาณเที่ยงต้องรอเพื่อนผมก่อนว่าเพื่อนผมมันว่างหรือเปล่าแล้วก็ประมาณนี้ผมมีรังอันนี้มีข้อไก่นะครับ นี่ครับตัวเกมมันก็จะเหมือน Minecraft เลยนะครับ จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปดู live stream สดด้วยล่ะ